เอ้ยเอ้ยเอ้ย แต่ เข้าโลบูดดีกว่าเล่นโลบูด เข้าโลบูดดีกว่า อยากเล่นโลบูดมานานแล้วเราเล่น จะมันก็เล่นทุกวันเลย โหลดนานแห้ง รู้ว่าใครลืมเปิดเน็ตวะ ได้แล้ว เร็วๆหน่อยดิ ไอดีหลักนะเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นไอดีรองดีกว่า ไอดีรอง เดี๋ยวเล่นเบสบอลดีกว่าสตรีมเบสบอล โอ้ยชิต โอ้ไฮโอ โอ้สวัสดีครับฟูสวัสดีครับฟูสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นเบสบอลแล้วกันเนาะ คุณซันนี่มั้งอ่านไม่ออกผมพบว่าผมตกไอภาษาอังกฤษพอดีเลย ผมได้คะแนน2อ่ะง่ายๆนะได้คะแนน2งานไม่ส่ง อังกฤษอ่ะง่ายๆ ใช่ ดูทุก stream ของคุณอ่ะฮ่า เราผมแป๊บนึง เตรียมโหลดชาชะ โอเคมาแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ไอรีเบสบอลเลย เปิดมาก็เล่นเลยเหรอ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เราไปหนึ่งดิ โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ คอลเลคชันของผมเองเพราะว่าผมมีดาบแดงเยอะมาก อันนี้พูดจริงครับไม่ได้หมู ผมเหรอ ผมบอกไปแล้วใน Q&A ครับกาโตะ หมายถึงในเกมหรือว่าในอะไรวะ ถ้าเกิดเป็นใน Roblox ก็โอไฮโอสองอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อะไรวะ ไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวขอเรียกดาบแป๊บหนึ่ง นี่ ขี้อวดขี้อวด ดาบมันเยอะ ดาบแดงผมเยอะ เป็นสายเก็บดาบครับ เอาดาบใหม่แล้วกัน นี่ มันคือที่เท่าไหร่อ่ะ ไปเปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นไอ้อันเนี้ยอันโปรดเราอ่ะนี่ขวานปีใหม่ ว่าเอาอันนรกส่งมาเกิดดี เอาอันนี้ดีกว่า เอาขวานนรกส่งมาเกิดดีกว่า เย้ เก็บไว้เลยไหมนี่ เฮ้ยโคตรชิวอ่ะ ชิวเกินเรียบร้อยแพ้ใครแพ้วะ เรียบร้อยครับพ่อหนุ่มเต้นบีบอยตายละ ด่านคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก คลาสสิกซูเปอร์ซูเปอร์ ไอเชือกไอเชือก เก็บเงินถึง กี่ร้อยไม่รู้ เก็บเงินถึง8,000อ่ะ กูจ้ามาก มันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> จ้าทุกร้อย มาดิไอ เอ้า นี่เขาฆ่าคนตายเหรอ เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออว่ะก็ปิดคนก็คนปิดเสียงเพลง โอเคลองตายเพราะว่าจะได้ปิดเสียงเพลง ว่าแต่ปิดยังไงวะ ไม่ได้เล่นนานปิดได้เป็นแล้วหนึ่ง บอกหน่อยดิปิดยังไง ตั้งค่า อ๋อนี่ไง เพลงสักศูนย์เลย โอเคไม่มีเพลงแล้วฮะ กล่องแฮกเกอร์โจโจตอนเที่ยงคืน เล่นไม่เป็นอ่ะไม่ได้เล่นนานละ ตั้งแต่2-3 เดือนได้แล้วมั้งล่าสุดที่เล่นอ่ะ มันจริงๆผมก็เล่นเก่งแหละเป็นนักสะสมดาบด้วยซ้ำ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะว่ามันจะไปติดไอ้เกมแท็บอะ เกมแท็บที่ผมเพิ่งโหลดได้เรียกว่าอากาศคนขี้เห่อ เขากดเข้าไปในนี้จริงๆว่าไม่ได้ตั้งใจกดหรอกผมเผลอ แล้วใครเข้ามาเอาออกมาแล้ว เราจะกำลังเข้าไปด้วยความล่าช้าและโหดร้าย ต้องหาดูรดีกว่าไหมวะ อุ้ย ลานพ่อค้า เอ้า พ่อค้าหาย เอ็มพีซีหายตัวตั้งแต่เมื่อไหร่วะ พ่อค้าไม่อยู่แล้ว พ่อค้าไม่อยู่แล้วแม่ ร้านดันเจียน ยี่สุ ลองเล่นไหมวะ เดินโคตรลำบากเด็ดช่องแชทอยากย้ายแต่ว่ามันย้ายไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกแต่เราก็แค่ยืนนิ่งๆเอง อยากเล่นเดี่ยวว่าง ระดับผมน่ะมันก็ต้องโหมดยากสุดอยู่แล้วโหมดยากอะไรเอาโหมด easy ไปก่อนเถอะ <laughs> เอาโหมด easy กดไม่ได้ ได้ละ <laughs> พูดภาษาเท่เลย โอเค โอ้ท่าเดินโคตรโอ้ท่าเดินดู แหลกมากแหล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 ก โอ้ชิตเดินยากจิบเป่ง เอ้ยเอ็งให้เขาตั้งตัวบ้างดิ เมื่อกี้เขายังไม่ได้ตั้งตัวเลย โอ้โหเดินเร็วมากอือหือ อือหือเนี่ยว่า dungeon เกโจโจ โอ้ยเร็วมากเร็วมาก พอจะรับบอลเองทันไหม มันต้องมีสติเหรอวะ โอ้ยมาดิมาเขาเดินสวนเขาเดินสวนละแตกหนึ่ง มาดิมาดิไอ้แน่จริงไอ้ก็มาดิแน่จริงไอ้ก็มาดิแน่จริงไอ้ก็มาดิแน่จริงแน่จริงไอ้ก็มาดิแน่จริงไอ้ก็มาดิ มาดิมาดิไอ้เออแตกแน่จริงไอ้ก็มาดิแน่จริงไอ้ก็มาดิแน่จริงก็มาดิเออแน่จริงไอ้ก็มาดิไอ้เก ก็มาดิ เล่นโคตรมั่ว นั่นเหรอบอส โอ้ กดจุดบอลไว้ก่อนเลยแล้วก็เพื่อความปลอดภัย ตัวนี้ก่อน เอ้าเปลี่ยนบอลเฉย อะไรมามึง เปลี่ยนบอลน่ะ เราขอเข้าใกล้แล้วก็เปลี่ยนแบบดื้อๆเลยอ่ะ ไม่เฟยไม่เฟย เว้ย เอ๊ะ ให้เคยสาบานนะว่า easy เกิดเล่นใหม่ไงนี่ เล่นอะไรอ่ะ ตัวย่ออะไรวะจำไม่ได้ละ อ๋อ Toilet Tower Defense อะนะเล่นจนเทพแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เลิกเล่นไปละ โอเคก็เข้ามาใน dungeon เหมือนเดิมละ โอ้ยพวกค้าชอบหายตัวว่ะตอนเขาจะซื้อเนี่ย เห็นเศร้าอ่ะ จนมาเห็นกับตาจนบ่ได้มาเจ็บ ต้องการสองคนแบกฮะ เอาเลยเพื่อน ปานกลางแล้วกันเนาะเรื่องอะไรก็เรื่องนั้นแหละ เอ๊ะ ดูซิว่าพวกเขาจะรอดหรือจะร่วงว่าจะโดนเขาด่า ไม่ต้องสอบไปนะไอ้ stream นี้น่าจะถึงเที่ยงเลยมั้ง ใช่ ขอถึงเที่ยงก็พอเดี๋ยวก่อนที่ลุงจะมากีเกียนอะนะ มีคนมา เอ้ยยังไม่ได้ตั้งตัวยังไม่ได้ตั้งตัว เอานี่ไปกินก่อน อือหือบอลเร็วมากแม่บอลเร็วมากแม่เพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนฉัน โอ้ แล้วเพื่อนคนชื่ออะไรคะแต่ว่าตอนนี้ผมเต็งมาก เต็งมาเสือที่เคยเล่นมาเนี่ย ตอนนี้จะกดมั่วๆแล้วหนึ่ง มันกดไม่ได้เพื่อนอยากกด เพื่อนอยากกด skill เขาไม่เล่นละ <laughs> กดออก map หา map แล้วหา map แล้วเล่นอีกก่อน ว่าตอนนี้ระบบผมมาเป็นไรไม่รู้เล่นมันแบบไม่ได้เฉยเลย จะให้ผมเล่นอะไรอ่ะ แบบบันไดตัดเพื่อนนะ เล่นว่ะเกมดีนี่เกมดีนี่ มาเล่นเกมนี้แบบไม่หัวร้อนแล้วกันเนาะ มันยากมาก บันได บันได บันไดข่อยสู ไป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  อุ้ยชิดกับ พูซี่ พูซี่ อะไรปฏิโท อุ้ยเดินเดินเดินค่อยไปแล้วหนึ่งค่อยไปละ ไปไปไปเพื่อน ผมกอบผู้หญิงกินครับ <laughs> ไปเลย เดินตกลงไปเลยไป เรียบร้อย ไม่เป็นไรขอยก็ต้องไว้ได้ แอดเพื่อนก่อนก็แอดแล้วไงครับผมแอดแล้วนี่ งั้นเดี๋ยวออกไปดูแล้วกันเนาะ ไอดีคนคือ ซัดใช่ไหม นั่นไงวะ นี่เจนี่เจ แฟนหอย เราเล่นฮะ นี่คนเหรอ นี่คนใช่ไหม คุณไม่ได้มา2-3 เดือนเลยนะ เนี่ย นี่ไอดีคุณ เข้ามาไอดีคุณใช่ไหมโอเคได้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  ต้องหาตรงแบบแล้วกันขี้เกียจ พี่นางงามมันติดช่องแชท เอาไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันติดช่องแชท ให้เล่นแบบว่าอีเวทเปล่า ถ้าอีเวทเล่นได้ไหมวะ เล่นไม่ได้ โลบอกผมมันเอออะเล่นเกมอะไรไม่ได้เลย โอ้หาอะไรไม่เจอ ฮ่ามอยากเล่นเกมตัดเพียงนานละ เฮ้ยหรือว่าเล่นแบบ The Mimic ดี เล่น The Mimic ดีกว่า The Mimic น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวหา The Mimic แป๊บจะเจอความน่ากลัว ไป The Mimic เคยเล่นอย่างไรแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นละ เดี๋ยวหา The Mimic ก่อน นี่เราเล่นแบบบ้าอะไรบ้างเนี่ย The Mimic จ๋าอยู่ไหนจ๋า The Mimic มิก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  ถ้างั้นเราจะต้องค้นหาแล้วล่ะเอ้ยค้นหาแล้วก็ลืม ถ้างั้น ไม่ใช่ไง โอ้ย ได้ยินเสียงใครไหม ได้ยินเสียงผมไหม ได้ยินเนาะ อยู่เนาะ ไอ้ได้ยินเสียงคอยบอก ถ้างั้นขอไปเล่นไอดีหลักดีกว่า ไอดีหลักน่าจะดีกว่า ไอดีหลักจ้าฉันมาแล้วจ้า เออ โอ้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  โอ้ ได้ยินเสียงผมไหมตอบที มันจะไม่ได้ยินนะ Mimic The Mimic The Mimic ที่มันเป็นเกมผีอ่ะ นี่ไง ไปกันเลย เฮ้ย กดเล่นดิวะ กดออกเข้าใหม่แป๊บ กด คอยสิเล่น เจ้าเกม ถ้างั้นนะเกมอะไรเล่นเด็กดี อยากเล่นแบบอะไรน่ากลัวน่ากลัว อยากเล่นอันน่ากลัวน่ากลัว โอเคดีนะ กล้าเล่น แบบอะไรวะ อันนั้นเดี๋ยวพิมพ์ละกัน มันติดช่องแชทมันพิมพ์ไม่ได้ เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วแต่ว่าผม มันเล่นไม่ได้เกมมัน ไม่อยากไง รู้นะว่าอยากเล่นรู้นะว่าอยากผมมาเล่นแต่ผมมันกดไม่ได้มันกดเล่นไม่ได้ มันติด มันติดมันติด มันติดมันพิมพ์ไม่ได้ มันพิมพ์ไม่ได้ครับไอโซทีเดอร์ ไอแมปที่คุณ แมปไหนวะแบบไหนวะแบบไหนแมปไหนแมปไหน อยากร้องกรีดกราดกรีดกราดกรีดกราดอยากร้องกรีดกราดกรีดกราด อยากร้องกรีดกราด อยากโดนผีไล่ฮ่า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 ยังไงก็ไม่กลัวอุ๊ย ภาพน่ากลัวดีนี่ ลุกเลย กด เฮ้ยกดเล่นไม่ได้เวียน ถ้างั้นขอไปโหลดเกมเล่นแล้วกัน <laughs> เข้าไปโหลดแล้วขี้เกียจละ ก็ไม่มีอะไรละงั้นซุปเปอร์ซานมาง่ายๆนึกไม่ออกว่าจะเล่นอะไรก็ซุปเปอร์ซานนี่แหละ โอ้เสียงคือแบบวิญญาณไหลออกจากร่างมาแล้วอ่ะ สตรีนี่คือบอกมั่วเลยว่ะ ให้ตัวเองเสียงดังไปปะ เล่นถึงไม่เสียงน้องเลย ได้อะไรอยู่ เอาแบบกากาไปก่อนแล้วกัน
ไม่ยังไม่เป็น
ยังไงก็กลัวแฝง ขอเล่นหมด
ชีวิตและความตายสมดุลบนคมดาบของฉัน
ยาวหน่อยก็ จริงกันเล่นเกมดีกว่าเล่นหนังโก้เลยมากกว่า หนังโก้น่าจะ เล่นเกมมาแล้วน่าจะ30 นาทีครึ่งกันละ เกมนี้เสียงโคตร เสียงโคตรเป็นเสียง เสียงเกมดังเกินนะ พอยังครับประมาณนี้พอยัง โอทูไหม ผมเล่นอะไร เล่นไม่ค่อยเป็นแล้วเนี่ย บาย ฆ่ามันเพื่อนฟานมัน อุ้ย ไอ้เลว เอ้หนูยังไม่ได้เล่นเลย แหว ยังไม่ได้เล่นเลยก็ตายแล้วไม่เฟย์แหว เอาใหม่ดิเสียงขึ้นขอก็พอ Melon Sandbox ก่อน โอเคเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวตอนนี้จบก่อนนะคะ แล้ววันนี้ช่วยรหัส Melon Sandbox ผมที่มันโคตรจะกัง ขอแก้มือได้ไหมขอเป็นนักต้มแล้วกัน เพราะว่าผมมีเขาพูดผมยายที่เขาดัง
Stars for life!
ทีนี้เสียงดังขึ้นไหมฮะหรือว่าเสียงแบบลดลงละ เอ้ยไอ้เต้าซาร่าอยู่ไหนวะเมียวเหมียว แมวน่ารักจริงเลย <laughs> เล่นกับแมวครับ แมวคือลูกรัก ลูกบุญธรรมผมเองแหละ เดี๋ยวมาใกล้ก่อนค่อยเอาไอ้ ก็เล่นดีเด่นลงสภาพทองแดงไปก่อนไหมล่ะ มามูฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะมีหมอไหมวะมีหมอแน่ๆล่ะโอเค
ว่ากันขังไว้แจ็ค
ไว้แจ็คเลยเหรออ้าย เอาสีทองไว้ก่อนแล้วกันนะ สีทองเป็นตัวอันตราย ต้องรีบจัดการสีน้ำตาลก่อนแต่คือเดินยากมากโอเคต้องเดินแบบนี้เอา จะเดินได้ ถึงว่าจะแปลกประหลาดนิดนึงก็เถอะ มีคนมาแถวๆห้องผมหนึ่งคนน้ำตาลอยู่ห้องพยาบาล น้ำตาลเดินไปทางห้องกล้อง น้ำตาลเดินไปทางนู้นน้ำตาลสแกนไปแล้ว โอเครู้แล้ว น้ำตาลตายแล้ว โอเค ออกไปแล้วหนึ่งคน stream ก็ใกล้จะจบแล้ว เออเรายังไม่ได้ฆ่าใครเลยเพื่อขอฆ่าคนเดียวแหว แบบนี้ไม่มีคลินช์ จัดการตัววงกลางก่อนไหมล่ะ เดินลำบากนะไม่ได้ อะไรเพื่อน กดรายงานสดอย่างเดียว ของอีก2วันจะมาส่งให้เราเดี๋ยวเราดูแล้วกันเนาะ ใช่มีต้มตุ๋นแล้วไงหมอมก็เลยมันมีประโยชน์แต่ว่าหาไปต้ม ไปต้ม อุ้ยไปแล้วไม่เหมือนกับเอ้ย เออ